ดูอันนี้น่าจะมาวิชาการ
สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ มัน เรามา ปริศนาคำทายธรรมชาติจากกรครับ เป็นกร กับยานี11ครับร้อยกองกับร้อยแก้วผสมกันครับ
โอ้
มีตัวเลือกอะไรให้เลือกใช่ไหมครับ เออ มีต้นเอ้ยไม่เอาดีกว่าหอมไม่มีตัวเลือก มีเลยค่ะ
มีต้นสน เอ็นอาร์ เกงแล้วก็น้ำเงือกสีน้ำตาล
ไปตกลงกันก่อนแล้ว
เฮ้ย